สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชก ในคลิปนี้นะครับก็จะมีข่าวสารวงการมวย มาให้วิเคราะห์กันนะครับ ล่าสุดนะครับข่าวกำลังมาแรงนะครับ แฟนมวยและก็ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับอยากดูและก็อยากให้ชกกันนะครับ นั่นก็คือคู่ของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ เขาบอกว่ามั่นใจนะครับว่าตนมีดีพอที่จะเป็น คนหยุดความร้อนแรง เกินต้านของนาบิล อานานนะครับดาวรุ่งเสือสายแอลจีเรียไทยฝรั่งเศสแชมป์โลก ONE ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เฉพาะกาลนะครับ น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับแฮกเกอร์ตี้นะครับ ซึ่งเป็นแชมป์โลก คิกบ็อกซิ่งอยู่ในปัจจุบันนะครับ หากพูดถึงนักมวยฟอร์มแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ หนึ่งในชื่อนั้นนะครับทุกคน นึกถึงคงหนีไม่พ้นนาบิล อานานที่ล่าสุดนะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ชกกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อเดือนมีนาคม สองพันหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะครับด้วยการ อัดนับยกแรกคู่ปรับเก่าอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ในปัจจุบันนะครับก่อนนาบิล จะล้างแค้นนะครับเอาชนะไปได้สำเร็จด้วย ชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับด้วยความร้อนแรงของนาบิล อานานนะครับด้วยการเอาชนะคะแนนรุ่นพี่เบอร์ต้นๆของโลกมาแล้วนะครับถึงเจ็ดไฟต์ติดต่อกันนะครับทำให้แฟนมวยทั่วโลกต่าง อดสงสัยไม่ได้ว่า จะมีนักชกคนไหนบ้างนะครับที่จะสามารถนักชกดาวรุ่งก้านยาวที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ รายนี้ลงได้นะครับคุณผู้ชมนะครับล่าสุดโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่น แบนตัมเวทนะครับ จากประเทศอังกฤษนะครับได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม สตอรี่ของตนเองนะครับได้เผยความมั่นใจเกินร้อยว่า ผมเชื่อว่าผมคือคนเดียวที่สามารถหยุดนาบิลได้ บางทีคนที่เคลื่อนที่ได้เร็วได้เก่งนะครับอาจจะเอาชนะเขาได้แน่นอน ว่าเป็นไฟท์ที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นมาก ผมเคารพเขาจริง เขาเป็นแชมป์และนัก สู้ที่น่ารักครับแฮกเกอร์ตี้ได้โพสต์ในอินสตาแกรมของเขานะครับถ้าสมมุติว่านะครับ ได้ชกกันจริงๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไป ส่องดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่นะครับ มาดูทางด้านแฮกเกอร์ตี้นะครับเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแวนตัมเวทในปัจจุบันนะครับเป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท มวยไทยรุ่นแวนตัมเวทนะครับ มีความสูงห้าฟุตหกนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับอายุยี่สิบแปดปีนะครับมาดูสถิติการชกหกไฟต์ล่าสุดใน ONE ของเขานะครับ ชนะคะแนนนะครับในกติกามวยไทยชนะเสียงข้างมากในการชกกันสามยกวลาดิเมียร์ คุสมินนะครับใน ONE Fight Night สี่ ชนะน็อกเอาท์ยกหนึ่งในกติกามวยไทยหนองโอฮาม่ามวยไทยใน ONE Fight Night เก้า ชนะน็อกยกสองในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ฟาบิซิโอ อาดาเล่นะครับใน ONE Fight Night สิบหก ชนะ ที เค โอ ยกสามฟิลิเป้โลโบใน ONE Fight Night สิบเก้า แพ้น็อกเอาท์ยกหนึ่งให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เสียแชมป์โลกไปนะครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นแวนตัมเวทในกติกามวยไทยนะครับ และครั้งล่าสุดนะครับ ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งชนะ คะแนนเอกฉันท์ในการชกกันห้ายก เวยลุยนะครับใน ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ มาดูทางด้านนาบิล อานานนะครับสูงหกฟุตสี่นิ้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็น ชาวแอลจีเรียไทยฝรั่งเศสนะครับอายุ อย่างน้อยนะครับยี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมมาดูสถิติการชก ในหกไฟต์ล่าสุดใน ONE ของเขานะครับ ชนะคะแนนนะครับเอกฉันท์ในการชกกันสามยกเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมใน ONE ลุมพินีสี่สิบหก ชนะน็อกเอาท์ยกสองกุหลาบดำสจเปียกไทยใน ONE ลุมพินีหกสิบเก้า ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยกฟิลิเป้โลโบใน ONE Fight Night ยี่สิบสี่ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยกซอลินอู ใน ONE ลุมพินีแปดสิบเอ็ด ชนะ ที เค โอ ยกหนึ่งนิโคคาริโลใน ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์และล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยก ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าใน ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติในหกไฟต์ล่าสุดที่ชกใน ONE นะครับ แฮกเกอร์ตี้นะครับแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับแพ้น็อกเอาให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับเสียแชมป์โลก รุ่นแวนตัมเวทในกติกามวยไทยไปนะครับ แล้วก็มาดูสถิติของ นาบิล อานานนะครับหกไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ชนะรวดนะครับ ชนะรวดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับรวมทั้งครั้งล่าสุดนะครับชนะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ใน one หนึ่งเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าสถิติของทั้งคู่นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะนาบิล อานานนะครับชนะนักมวยแถวหน้า ของโลกทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับในเจ็ดไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ในส่วนของแฮกเกอร์ตี้นะครับก็ถือว่าเป็นการชก ในหกไฟต์ล่าสุด ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ในยกแรกเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ อาจจะไม่ทันตั้งตัวนะครับในการชกครั้งนั้นนะครับเสียแชมป์โลก รุ่นเวนเตอร์เวทในกติกามวยไทยไปให้กับซุปเปอร์เล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ แฮกเกอร์ตี้ในส่วนที่ชนะมานะครับ ก็ถือว่าชนะนักมวยแถวหน้าของโลกทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม เมื่อมาวิเคราะห์ดูนะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบของทั้งคู่นะครับส่วนโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นั้นได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็อาวุธมวยที่เหนือกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ มีประสบการณ์การชกมวยมาอย่างโชกโชนนะครับ ส่วนทางด้านนาบิลนะครับ ก็ได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกส่วนสูงที่สูงกว่าเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับถือว่าสูงกว่าเยอะมากๆนะครับ แฮกเกอร์ตี้นั้นสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับห่างกันอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทั้งคู่นะครับมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มองหน้ากันนะครับแฮกเกอร์ตี้ จะแหงนมองหน้านาบิลนะครับเหมือนกับมองเครื่องบินบนท้องฟ้าเลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งคู่ก็ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างนะครับ ส่วนนาบิลนั้นได้เปรียบความสูงนะครับส่วน แฮกเกอร์ตี้นะครับได้เปรียบเรื่องอาวุธหลากหลายกว่านะครับการออกอาวุธออกหมัดได้ดีกว่าคมกว่าเร็วกว่า เข้าออกเร็วกว่าท่านเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าถ้า มวยคู่นี้ได้ชกกันนะครับผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับใครจะชนะใครจะแพ้นะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนตัวนะครับก็ยังมองอยู่ที่นาบิลนะครับว่าจะชนะไปนะครับถ้าได้พบกันนะครับ ท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับ อาจมีมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับขอความกรุณาแชร์ความคิดเห็นเข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับว่า แต่ละคนนะครับแฟนมวยแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าผลการชก จะออกมาอย่างไรนะครับสำหรับมวยคู่นี้ถ้าได้ชกกันจริงๆนะครับ ผมก็ขอเป็นใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ